ต่อไปเรามาดูคำกริยาชนิดต่อไปนะครับ ก็คือกริยาสภาวะมาลานะครับ ก็คือกริยาที่ทำหน้าที่เป็นคำนามนะครับ จะเป็นประธานกรรมหรือบทขยายของประโยคก็ได้นะครับ เช่นจะมีคำว่าเกิดมีปรากฏนะครับ ส่วนที่เป็นของประธานกรรมนะครับ หรือบทขยายประโยคนะครับ ก็จะมีตัวอย่างดังนี้นะครับ เขาชอบออกกำลังกาย ออกกำลังกายเนี่ยเป็นคำกริยานะครับ ที่ทำหน้าที่คล้ายคำนามนะครับ เป็นกรรมของประโยค กินมากทำให้อ้วนนะครับ กินมากเป็นคำกริยาที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะครับ นอนเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดนะครับ นอนเป็นกริยา ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เกิดเหตุรถชนกันที่กลางถนนนะครับ เห็นไหมครับว่ามีคำว่าอะไรครับ คำว่าเกิดนะครับ ฝนตกหนักปรากฏว่าน้ำท่วมฉับพลัน เห็นคำที่ขีดเส้นใต้ไหมครับคำว่าปรากฏนะครับ ดังตัวอย่างนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูข้อสอบนะครับ ที่เกี่ยวกับกริยาสภาวะมาลานะครับ ข้อที่ 20 ครับ ประโยคใดมีคำกริยาบอกอาการหรือสภาวะมาลานะครับ ประกอบอยู่ด้วย กอไก่ พี่กำลังอ่านอะไร ขอไข่ คนอะไรเก่งอย่างนี้ คอควาย เกิดเหตุนักเรียนตีกัน งองู ไหนคนนั้นมานี่หน่อยสิ นะครับ ข้อนี้ตอบข้อคอควายครับนะครับ กิริยาสภาวะมาลาจะมีคำว่าเกิดมีปรากฏนะครับ ข้อคอควายมีคำว่าเกิดเหตุนักเรียนตีกันนะครับ มีคำว่าเกิดนะครับ ทีนี้ข้อนี้จึงตอบข้อ คอควายครับ
ฝากน้องๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือฝากเอาไว้ให้เพื่อนๆดู จะได้มีความรู้ด้วยกันนะคะ